ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะนี่คือโชคชะตาแล้วก็ดวงชะตาของคุณนะคะสำหรับใครผ่านมาแล้วเดี๋ยวเรามาชมพลังงานกันวันนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบก็แล้วกันนะคะทุกคนเลือกเอาว่าจะเลือกใบที่หนึ่ง ใบที่สอง หรือใบที่สามนะคะก็มาดูกันเป็นดวงสำหรับ ภายในเก้าวันนี้ก็แล้วกันนับจากที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะมาดูกันตั้งจิตอธิษฐานและดูคลิปนี้นะมาดูกันว่าภายในเก้าวันนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็พี่หมอฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่ารับพลังงานนี้ไป โอเค มาดูกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกใบแรกนะคะภายในเก้าวันนี้มาดูกัน โอ้ใบแรกนะคะ แปดเหรียญคนเลือกใบแรกคาดหวังเรื่องการเงินรอคอยเงินอยู่จะสำเร็จจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาตรงไหมถ้าพลังงานตรงแปลว่าใช่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับคุณจริงนะคะปรารถนาเรื่องการเงินก็จะได้ดั่งหวังและตั้งใจนะคะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็เห็นเงินใครรอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะบางคนกังวลใจเครียดอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินก็จะมีเงินเข้ามาแล้วทำให้ปัญหาเรื่องการเงินของคุณปลดล็อกอ่าแล้วก็บางคนเจรจาเรื่องเงินยื่นเรื่องเรื่องเงินก็จะได้รับข่าวดีเข้ามาในเก้าวันนี้นะคะโอเคใบแรกนะคะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีเรื่องการเงินนะคะก็ขอให้คุณโชคดีเรื่องการเงินได้ปลดหนี้ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาก็แล้วกันนะคะก็ผ่านมาแล้วนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะใบแรกมาดูใบถัดไปนะคะ ใบที่สองเอาใบนี้ก็แล้วกันวู้ใบที่สองแปดไม้เท้าคุณจะมีความโชคดีเรื่องงานรองานได้งานบางคนตกงานเนี่ย รอข่าวดีอยู่ได้รับข่าวดีเรื่องงานนะภายในเก้าวันนี้แล้วก็บางคนแก้ไขปัญหาเรื่องการงานสำเร็จภายในเก้าวันนี้ปัญหาเรื่องงานที่คุณหนักอกหนักใจอยู่คุณจะแก้ไขได้หรือคุณตกลงเจรจาบางสิ่งบางอย่างกับหัวหน้างานไว้คุณจะได้การตอบรับที่ดีที่คุณต้องการและได้รับข่าวดีเรื่องงานด้วยนะคะการงานอาจจะมีการขยับขยายมีการเปลี่ยนแปลงภายในเก้าวันนี้แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะการลงทุนธุรกิจเนี่ยว้าวเลยทีเดียวในเก้าวันนี้เห็นเงินเห็นตัวกำไรชัดเจนเห็นเงินก้อนใหญ่ด้วยใครดีลงานนะคะรองานอยู่ที่เป็นงานก้อนใหญ่ๆจะสำเร็จจะราบรื่นอย่างที่คุณตั้งต้องการแล้วก็ปรารถนานะคะเรื่องงานนะโอเคก็ผ่านมาแล้วไพ่ใบที่สองถือว่าปังสุดๆเรื่องงานโชคดีสุดๆเรื่องการงานก็รับพลังงานนี้ไปให้คุณโชคดีเรื่องงานให้แบบประสบความสำเร็จเรื่องการงานด้วยถึงเป้าหมายที่คุณต้องการนะคะโอเคมาดูใบที่สามใบสุดท้ายใบนี้ก็แล้วกันปึ๊บอ่าว้า วใบนี้เก้าถ้วยหมายถึงความมั่งคั่งความโชคดีแล้วก็ความสุขนะไพ่ใบนี้ใครหยิบมาได้เนี่ยใครเลือกเนี่ยและเห็นใบนี้ ภายในเก้าวันนี้คุณจะมีโชคลาภอ่าโชคลาภคือได้มาจากอะไรอะไรที่ได้แบบไม่ต้องลงแรงอะไรที่ได้มาแบบฟุกๆได้มาแบบง่ายๆได้มาแบบน่าเหลือเชื่อ อันนั้นคือโชคลาภบางบางทีพูดกับแฟนโอ๊ยที่รักอยากได้เงินจังเลยเท่านั้นเท่านี้โอนให้อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นโชคลาภที่ได้แบบฟุกๆไม่ต้องลงแรงได้ด้วยคำพูดได้ด้วยความเสน่หานี่คือโชคลาภนะคะแปลว่าคนเลือกไพ่ใบที่สามเนี่ยจะมีโชคลาภแล้วก็การงานนะดีด้วยใบนี้นะคะแล้วก็การเงินก็ดีรอเงินก็จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินอ่าใบนี้นะคะจะมีโอกาสดีๆมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณภายในเก้าวันนี้เป็นเรื่องที่โชคดีเป็นเรื่องที่แบบคุณแฮปปี้คุณมีความสุขเลยทีเดียวนะคะความรักก็ดีด้วยใบนี้นะคะโอเคทั้งนั้นใบนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีถ้าคุณผ่านมาแล้วคุณเลือกไพ่ใบนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการพอดีพลังงานเรื่องความรักเรื่องการเงินเรื่องครอบครัวคุณจะสำเร็จนะโอเคก็รับพลังงานดีๆนี้ไปแล้วขอให้คุณ โชคดีค่ะนะคะก็วันนี้ถือว่าเรามาเจอกันในคลิปนี้เรามีวาสนาต่อกันแล้วก็ดีใจมากๆขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ